สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้น้องหอมเพิ่งตื่นเช้ามานะคะ แล้วก็ตื่นมาก็คือเห็นข้างบ้านน้องหอมนะคะ เขากำลังเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้ว ซึ่งหลายๆ คนบอกว่าเวลาเกี่ยวข้าวข้างบ้านให้น้องหอมถ่ายทำให้ดูหน่อยนะคะ บอกเลยว่าตื่นมานี่ตอนนี้นะคะ เขาเกี่ยวข้าวจะเสร็จกันแล้วนะคะ นี่แหละนะคะ ความตื่นสายของเรานะคะ บางวันก็ตื่นเช้า บางวันก็ตื่นสาย แต่วันนี้นะคะ อากาศมืดๆครึมๆ แต่เจ้าของนาก็ยังมาเกี่ยวข้าวอยู่นะคะ ถ้าเป็นน้องหอมนี่คือไม่กล้าเกี่ยวเลย เพราะว่าข้าวอาจจะโดนฝนได้นะคะ แต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้น้องหอมตื่นมานะคะ ก็เป็นเวลา 7:30 แล้วนะคะ แล้วส่วนคนที่เขาไปทำงานทำการทำงานกันนะคะ เขาเกี่ยวข้าวกันใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศนะคะ น่าอยู่ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาจะกองข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวกลับบ้านเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ไปนั่งชิลๆในทุ่งนากันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเขาเก็บเกี่ยวข้าวไปถึงไหนกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองเพิ่งตื่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าวิวตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็เขาเกี่ยวข้าวไปถึงไหนกันแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเขาเก็บเกี่ยวไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็คือทางไปเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ผ่านบ้านน้องหอมนี่แหละ นี่ดูทุ่งหญ้าสูงๆเลยนะคะ ย่าย่าย่า <laughs> เจ้าของบ้าน เจ้าไม่ใช่เจ้าของนา มานั่งเฝ้านา อย่างย่าอย่าง
ไปไก่
ไปไก่ ไปอย่างไก่ไปไหน ไก่กินข้าวอ่ะ
เขาจะไปอ่ะ
<laughs> ไก่บ้านน้องหอมมาแอบขโมยกินข้าวเขานะคะ ให้หลานตัวน้อยมาเฝ้าข้าวนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ นา อันนี้เขาก็เก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะคะ นี่เขาเกี่ยวกันไปถึงนู่นแล้วนะคะ ดูข้าวนี่คือใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะเหลือแค่1ล็อก2ล็อกหรือเปล่านะคะ นี่ ตรงนี้ข้างบ้านน้องหอมเกี่ยวเสร็จไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งดูข้าวก็คือจะประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ายังเขียวๆอยู่เลยนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าข้าวเขาน่าจะไม่ค่อยดีนะคะ มันเป็นสีเขียวๆด้วยเหลืองๆด้วย แล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีข้างในด้วยนะคะ ต้นข้าวนะคะ นี่ ซึ่งนาที่เขาปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นข้าวหอมนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ ก็เลยกอมันจะได้สูงๆ กอมันก็เลยสูงนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นข้าวอื่นนะคะ เขาก็เสร็จไปตั้งนานแล้ว แต่ว่านี่ข้าวหอมนี่คือมันจะช้าหน่อยนะคะ เพิ่งจะได้เกี่ยวกันนะคะ นี่นะคะ เขาก็เกี่ยวข้าวไปถึงนู่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องหอมซูมระยะทางไกลนะคะ ทุกคน ภาพก็อาจจะเบลอๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาไปไกลแล้ว แต่น้องหอมไม่กล้าไป เพราะว่าถนนมันไม่ดีนะคะ มันยังเปียกๆแฉะๆนะคะ ลื่นนะคะ น้องหอมเพิ่งตื่นนอนเองนะคะนี่ เขาเกี่ยวข้าวกัน คนที่หมวกสีชมพูนี่คือคุณแม่ของน้องคำพองนะคะ เกี่ยวข้าวอยู่ <laughs> นี่หลายคนอยู่นะคะ คนเยอะมาก หลายคนเลยที่เกี่ยวข้าวอยู่ นี่แหละนะคะ ความตื่นสายของเราก็คือเกือบจะไม่ได้เห็นเขาเกี่ยวข้าวกันเลยนะคะพี่ๆทุกคน เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนขอมาว่า เวลาข้างบ้านน้องหอมเกี่ยวข้าวนะคะ ให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูหน่อยนะคะ ก็ได้เห็นแค่ประมาณนี้ก็พอเนาะ เพราะว่าน้องหอมเองไม่กล้าไปไกล เพราะว่าเขาอะไปไกลกันแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าจริงๆอะถ้าน้องหอมตื่นทันเนาะ เห็นตอนที่เขาเกี่ยวกันหน้าบ้านข้างบ้านเลยอะจะสวยมากนะคะนี่ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันแล้ว <laughs> บรรยากาศรู้สึกไม่ค่อยเป็นใจเลยนะคะ เมื่อคืนนี่คือฝนตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศก็ยังมืดอยู่เลยนะคะ แต่เจ้าของนายังมาเกี่ยวข้าวอีกนะคะ ถ้าเป็นน้องหอมนี่คือจะไม่กล้าเกี่ยวข้าวเลย กลัวข้าวจะเปียกฝนนะคะ ดูน้องไก่ของเราก็หิวข้าวแล้วนะคะ น่าจะหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปขอตัวไปเลี้ยงข้าวน้องไก่ก่อนนะคะ ตอนนี้จะ 8 โมงแล้ว น้องไก่ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ